3 วิธีออกจากการคิดลบค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่วันๆคิดถึงแต่เรื่องแย่ๆคิดถึงแต่เรื่องที่ไม่ดีทำให้ตัวเองจิตตก วิตกกังวล และสิ่งที่คุณได้คืออะไร มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำใหม่ค่ะ วิธีแรกที่คุณจะออกจากความคิดลบๆได้ก็คือ ข้อ 1 คุณต้องสร้างร่องน้ำใหม่ให้กับตัวเองค่ะ ร่องน้ำใหม่คือยังไง บางคนนะคะ คิดถึงแต่เรื่องลบๆ เสพแต่ข่าวลบๆ จิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ อะไรที่เราให้ความสนใจ อะไรที่เราไปโฟกัสมัน ไม่นานค่ะ สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา คนที่สนใจสิ่งแวดล้อม คนที่สนใจข่าวลบๆ คนที่เสพแต่เรื่องที่ไม่ดี แล้วคนที่คิดจินตนาการถึงแต่สิ่งที่ไม่ดี แสดงว่าเราให้ความสนใจ จิตใต้สำนึกของเรามันไม่รู้หรอกค่ะว่า ไอ้ที่เราสนใจอยู่มันดีหรือไม่ดี มันใช่หรือไม่ใช่ แต่มันมีหน้าที่ให้และให้มากกว่า ก็คือคุณสนใจอะไร คุณโฟกัสอะไร มันจะให้สิ่งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคุณสนใจเรื่องแย่ๆ โฟกัสเรื่องลบๆ สิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนร่องน้ำใหม่ให้กับความคิดของคุณ นั่นก็คือคุณต้องฝึกจินตนาการ ถึงเรื่องที่คุณต้องการ ถึงเรื่องที่คุณอยากได้ ถ้าคุณคิดไม่ออก คุณถามตัวเองค่ะว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไร ฉันต้องการความสุข ฉันต้องการความสำเร็จ คงไม่มีใครต้องการให้ชีวิตของตัวเองแย่หรอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการความสุข ต้องการความสำเร็จ ก็ต้องจินตนาการถึงสิ่งนั้นค่ะ ว่ามันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้ว คุณเป็นแบบนั้นแล้ว รู้สึกฟิน รู้สึกดีกับมัน แล้ววันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณต้องอยู่ในโฟลว์ แล้วก็ลงมือทำให้เป็นไปในแนวทางที่คุณต้องการด้วยนะคะ ไม่ใช่คิดจินตนาการแล้วนอนเพ้อฝันไปวันๆค่ะ ข้อที่2ค่ะ คุณต้องฝึกคิดแบบแทนที่ คุณต้องลิสต์สิ่งที่คุณชอบออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณคิดถึงแล้วมีความสุข อะไรที่ผ่านมาในอดีตที่ทำให้คุณคิดถึงแล้วคุณรู้สึกดีมากๆ คุณมีความสุขมากๆ คุณอยากกลับไปตรงนั้นอีก รีดมันออกมา หรือถ้าคุณคิดไม่ออก คุณก็สามารถแทนที่ความคิดนั้นได้ ด้วยธรรมชาติ เรื่องตลก หมาแมวอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดี อย่างครูบุ้งนะคะ ก็จะใช้วิธีการคิดถึงธรรมชาติ ก็จะคิดถึงน้ำ คิดถึงทะเล เพราะคิดถึงแล้วมันจะทำให้เรารู้สึก สบายตา สบายใจ แล้วทำให้เรารู้สึกมีพลัง คุณคิดถึงอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และข้อสุดท้ายค่ะ คุณต้องหัดชื่นชมตัวเองค่ะ การชื่นชมตัวเองเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นการให้เกียรติตัวเอง มันเป็นการทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง การชื่นชมตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ ทำให้คุณรู้ว่าคุณก็เป็นคนเก่ง คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรก็ได้ การชื่นชมตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แรกๆมันอาจจะฝืนค่ะ แต่ถ้าคุณฝืนทำไปสักพัก คุณก็จะชิน อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณคิดดีคิดบวกกับตัวเอง ชื่นชมตัวเองให้เป็น อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใช่ แทนที่ความคิดลบๆ ด้วยสิ่งที่คุณต้องการและอยากได้ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ จากครูบุ้ง กฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต แค่คุณเปลี่ยนความคิดคุณก็รวยได้ค่ะ